สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
วันนี้นะคะอยู่กับต้าแล้วก็หวาน T Auto Shop กันอีกแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้มาอยู่กันกับ อี พี สอง กับคุณลุงจี๊ป เอ็ก เจ
เอ็ก เจ ใช่ครับ
อ้ายเกือบจะพูดผิดอีกแล้วอ่ะไป part สองนี้คุณต้าจะพามาดูอะไรบ้างคะ
พามาดู
อืม
ชิ้นส่วนของช่วงล่างแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงล่างทั้งคันเลยนะครับ
อ่ะฮะ
เราทำการ rebuild นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับบางตัวก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับบางตัวที่มันเปลี่ยนใหม่ไม่ได้แล้วก็รีบิวนะครับ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ
ไปเรามาเริ่มกันก่อนเลยไหม
ได้ เอาตรงไหนกันดีคุณต้าชี้เลยเดี๋ยววันปะเดี๋ยววันได้พาคุณผู้ชมตามไป
เริ่มจากชิ้นแรกเลยอันนี้ นี่ชิ้นนี้จะเป็นพวกลูกหมากด้านหน้านะครับ
อ่า ค่ะ
track bar เนาะคันชักคันส่งพวกนี้
ค่ะ อือฮึ
พวกนี้ของใหม่หมดเลยนะครับผมแต่ว่าแกนกลางตัวนี้จะใช้เหล็กของเดิมนะเราก็ทากันสนิมไว้เบื้องต้นก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับทากันสนิมทิ้งไว้ที่เห็นเป็นพวกนี้ก็คือพวกนี้มันเป็นความชื้นเนาะตอนนี้ภาคเหนือของเราเนี่ยมันมันมีหมอกมีอะไรเงี้ยตกมาเป็นความชื้นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวเราประกอบเสร็จเก็บงานเนี่ยเราจะมาเก็บไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ตัวกันสนิมอีกหนึ่งรอบเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
มามาพวกนี้ก็เป็นบังฝุ่นเนาะบังฝุ่นพวกพวกจานเบรกหน้านะครับ
ค่ะ
เราก็มันรีบิวให้ใหม่หมดเลยคอม้าหน้าดุมล้อนี่เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ชุดเบรกหน้านี่เราทำการโอเวอร์ฮอลใหม่หมดเลยนะครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่าโช้คหน้านะครับโช้คหน้าสีเหลืองๆเปลี่ยนใหม่เลยแบบปรับระดับได้แล้วก็สปริงหน้าแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ
อ่า อ่า อ่าฮะ ให้เข้ากันกับตัวโช้ค
ใช่ครับผมแล้วก็พวกนี้เป็นกันโคลงหน้านี่ครับกันโคลงหน้าแล้วก็ใหม่ไปเลยนะครับ
ค่ะ อ่า อ่าไหนคุณต้าหยิบขึ้นมาหน่อย ค่ะ
อ่าเบิกใหม่ไปแล้วก็ในชุดเพลาหน้า
อ่า ค่ะ
อ่าชุดเพลาหน้าเนี่ยเราทำการเปลี่ยนทุกชิ้นเลยนะครับ
ค่ะ
โดยใช้เสื้อเพลาเดิมนะครับบูทนะครับบูทตรงนี้เปลี่ยนใหม่เนาะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
บูทใหม่ซีลใหม่นะครับนี่ซีลลูกปืนด้านในเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับผม
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
ลูกหมากตัวนี้ใหม่นะครับ
อ่า
ลูกหมากเขาเรียกลูกหมากอะไรอะลูกหมาก ลูกหมากเพลาขับหน้าแล้วกันเนาะ
อ่า โอเค
อ่า แล้วก็ลูกหมากคอม้านี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ อ่าฮะ
ก็คือใหม่แทบทุกชิ้นน่ะ
ใหม่ทั้งชุดเลยค่ะ
ทุกจุดเลยนี่เห็นไหม
เปลี่ยนเลยดีกว่าใช่ไหมคุณป้า
ใช่เปลี่ยนทีเดียวเลยคือเรายกมาจากรถเนี่ยมาวางข้างนอกเราก็เปลี่ยนใหม่เบ็ดเสร็จหมดเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็นี้เหล็กกันโคลงหน้าเหล็กกันโคลงหน้าเนี่ยเราก็ใช้ของเดิมนี่ครับ
อ่า ตัวไหน ตัวใหญ่ๆ อ่ะ ตัวยาวๆนี่ อ่ะโอเคค่ะ
ตัวนี้เราก็เก็บสีนะครับเก็บสีไม่ใช่สีเป็นสีกันสนิมเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เก็บทาเก็บทิ้งไว้นะประกอบเสร็จว่าเคยทีแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกเป็นคานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้บูทเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทุกจุด
ค่ะ
นี่
อ่า
เปลี่ยนครบครบหมดเลยก็คือเรียกว่าชุดหน้าเนี่ยโละ
ค่ะ อือฮึ
ไม่เอาของเดิมแม้แต่ชิ้นเดียวเลย
ค่ะ
ยกเว้นเสื้อมันนะครับเสื้อเพลาตรงนี้เราใช้ของเดิมอยู่นะครับผม
โอเค โอเคป่ะทีนี้ต่อ
แล้วก็ ต่อมาอันนี้เป็นดิสเบรกหน้าเนาะอ่ามาจากไว้นี่ดิสเบรกหน้ายังไม่ได้แกะนะว่าเดี๋ยวเราจะใส่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เออเราจะแกะตอนนี้จะใส่นั่นเลยนะครับผม
จะใส่อืมอืม
กันโคลงหลังยางกันโคลงเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนใหม่หมดครบชุดนี่ยางกันโคลงหลัง
ค่ะ อ่า อ่า มาเป็นชุดอย่างนี้
มาเป็นชุดเป็นเซตเลยโช้คหลังเปลี่ยนใหม่นะครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ค่ะ โช้คหลัง
โช้คหลังเปลี่ยนใหม่แหนบหลังแล้วก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน
ค่ะ ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เขาเรียกแหนบนะครับแหนบบูทแหนบ
อ่า โอเคชิ้นยาวเฟ้ยเลยค่ะ
พวกนี้เปลี่ยนใหม่เนาะผ้าเบรกหลังเนี่ยครับ
ค่ะ อ่า
นี่ครับนี่ก็ใหม่กิ๊บกริบเต็มเลย
อันนี้คือคุณต้าพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูชิ้นส่วนทั้งหมดก่อนที่เรานำจะประกอบนำเข้ารถเข้าไป
จะใส่เข้าไปใช่ครับ จะได้มองมองเห็นภาพว่าเอ๊ะเราทำอะไรไปบ้างเนาะสำหรับรถรถรถคันหนึ่งแล้วรถรถจี๊ปคันนี้แล้วกันเนาะ
อ่า อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพวกกระบอกเบรกพวกกระบอกนี่พวกนี้เราทำเปลี่ยนชุดซ่อมไปแล้วนะครับ
โอเค
ใหม่กิฟนะครับลูกปืนเหมือนกันนะครับ
ค่ะอืม
ชุดหลังนะครับเราก็ทำเหมือนชุดหน้าเหมือนกันเนาะ
ค่ะ อ่า
เริ่มจากซีลด้านหน้าเลยนี่ฮะ
ค่ะ
ซีลตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะ
ค่ะ อ่า นี่เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆ
ซีลเปลี่ยนใหม่
เยี่ยม
ลูกปืนนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ด้านในนี้เราประกอบเข้าไปละอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ลูกปืน
เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน
อืม
ทุกอย่างใหม่หมด
ใหม่หมดค่ะ
ไม่มีของเดิมเลยใช้แต่เสื้อเดิม
<laughs> จะได้จบๆไปใช่ไหมคุณต้า
ใช่จะได้ตัดทีละส่วนนะเพราะว่ารถที่มีอายุเยอะเนี่ยถ้าทำทำทีเดียวเลยมันก็เขาเรียกว่าไม่ได้ตัดปัญหาเนาะเดี๋ยวดังดุนก๊อกแก๊กนี่เราประกอบเข้าไปก่อนนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ประกอบเข้าไปก่อนเนี่ยมันยังไม่จะไม่ประกอบเสร็จไม่ใช่ว่าใช้งานได้ได้เลยนะพวกนี้เราต้อง
อืม
test ทดสอบก่อนครับ
ค่ะค่ะ
ปรับ test ทดสอบเดี๋ยวก็มีการปรับแต่งนู่นนี่นั่นอีกนะครับ
อ่าฮะอืม
หลายๆส่วนเนาะอันนี้
ค่ะ
เราพามาให้ดูภาพรวมของช่วงล่างเนี่ยว่า
อ่า นี่ภาพรวมของช่วงล่างค่ะ
ของลุงคนนี้ว่าเราทำอะไรไปบ้างเนาะเราอยากให้เห็นว่ามันเราทำเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบทุกจุดนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ของช่วงล่างเนี่ยใหม่หมดเลยนะผม
อ่า โอเค ก็ฉะนั้นเดี๋ยวทั้งหมดนี้เนี่ยจะถูกนำไปประกอบเข้าสู่รถของคุณลุง
ใช่
จี๊ป เอ็กซ์ เจ นะคะ ฉะนั้นสำหรับ อี พี นี้น่าจะมีเท่านี้ไหมหรือว่าคุณต้ามีอะไรอยากจะฝากไว้อีกไหม
ก็มีประมาณนี้ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จเนี่ยเราพามาดูอีกทีนึงว่าเราใส่เข้าไปรถเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างเอาไว้
อ่า ได้ ได้ ได้
อี พี หน้าแล้วกันเนาะ
เนาะหวังขอทำเป็น อี พี อี พี ถัดไปแล้วกันนะคะ เล็กๆๆต่อไปแล้วกันเนาะโอเคค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันสั้นๆนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม